I don't know. Look, look this one. No. Look that one. oh, Big. Cute. Yeah, <we S 1> look, look at that very really big. Look at that. Look at that one very really big. ป่านฝี่น้องคือลำไงเดี๋ยวไปเห็ดเขาลามเดี๋ยวบอได้นี่มาตัดของเขาบ่ได้ได้เส่วนสาธเท่าละหน่ะ Very big inside. Look. Oh we had colour milking black bamboo. So. Is this is what we got. I don't know. We got two different types. We got black and uh, yellow. Yeah. What did he say? I, don't know. I can't say old and blue is. Ah. Uh, he with he with willow. Well, job is yeah. Mm. This is olive tree. olive tree. we don't this is mulberry. ใชเมาบริป right. right. <But> ้าต้นโอลีฟใหญ่เบิดแล้วที่น้องบ่ได้มาโดดป้า เอฟโดนฮิตเดทรีปัดพี่น้องไงที่เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่ต้นมอนนะค่ะทุกคนปัดใหญ่มากต้นมอนต้นเมลบรีต้นมอนไงคกพี่น้องบึงพูดอะเอาไปใส่ต้มไก่เนาะนี่ต้นมอนเอาไปใส่ต้มไก่ใส่ก๋วยเตี๋ยมะ้ยไงคกแค่ พูดนะอันนี้ยุสวนสาธารณะ <c oughs> AF stop ฮ i ย t ด e t ทรีมาดอกไม้เยอะมากเราอยู่สวนสาธารณะ ตอนที่ลูกๆย่างเล็กนะพาเขามาที่นี่บ่อยมากนั่งรถเมย์เข้ามาเมื่อก่อนนี้ค่ารถเมย์ก็ไม่แพงนะทุกคนค่ารถเมย์ของ <All right. S 1> เด็กก็สองปอนไปกลับเด็กท well, ี่ั เขามีฟ yeah. ันแฟร์ค huh ่ะสวนสนุกอยู่ตรงนั้นสวนสนุกเครื่องเคลื่อนที่นะทุกคนเดี๋ยวพาเดินไปดูนี่เรากำลังจะไปบรหอดบ้านจะเชื่อพี่น้องว่าสิยางไปขึ้นรถแท็กซี่แวะมาสวนสนุกและแวะมาสวนมาบ่เป็นสวนสนุกสวนสาธารณะเลยเห็นนั่นเห็นนี่ก็ย่างเพิ่นนี่เขาน่าจะปิดละมังนี่สองทุ่มกว่ามันเป็นสวนสวนเอ่อ เขาเรียกอะไรนะฟันแฟร์หรือว่าส่วนสนุกเคลื่อนที่นะคะมีของเล่นเยอะมากวันนี้วันศุกร์แล้วเขามีเขามีไลฟ์มิวสิกอยู่ในเมืองนะคะดนตรีสดอยู่ในเมืองตรงนี้คนก็เลยไม่คยย่อยเยอะแต่ว่าพรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์นี้คนน่าจะเยอะอันนี้ต้นสดาแก่หมดละมึมือสิล่างออกบนนี้ still Before you to bring Louis and Evan when it's little to feed the duck over there. Yeah. The duck pond. Are the duck still there? Yeah, the duck pond's still there, mummy Think, think cool. people yeah, people still feed the duck. Yeah, people still go in. Been going in here once with um, Emily. like, Emily's one, something like that. Yeah, we come here yeah. to meet up them, have Not a picnic time, and right, play. Yeah. ลองชา t มาโก ago มังนี่คือสวนสนุกเคลื่อนที่นะคะฟันแฟนบรรยากาศเนี่ยเหมือนแร้งยังมีเด็กหน่อยวัยรุ่นนั่งกันเป็นยอมยอมเป็นจุดๆนะทุกคนวัยรุ่นหนุ่มสาว <c oughs> ผ่านไปดูอบ,อบ่บอ่อน้ำตรงนี้เขาจะ <c oughs> เขาเรียกว่าดักพรเราเรียกว่าดักพรนะ สมันจบแต่เหตุเด็กหน่อยพ่อแม่ถ้าลูกมาเที่ยว <c oughs> หมวกลน่นอ๋อดอกไม้สวยมากดูตอนนี้เฮาอยุสวนสวน